คือหมอป้อคะนิดนึงคือจริงๆนึกว่าถ้าไปถามพ่อแม่ทุกคนนะคะ นึกว่าไม่มีใครบอกว่าเราไม่รักลูก
อืม ค่ะ
ทีนี้เนี่ยมันกลายเป็นจากคนที่เคยมีความรักไม่มีเงื่อนไขเนี่ยทำไมมันอยู่ๆไปมันมันมีเงื่อนไขขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้อะ
ไม่แน่ใจ แต่เพราะว่าในระหว่างทางมันไม่ได้มีแต่ความรักมั้งคะ
อืม
กว่าที่เด็กคนหนึ่งจะโตมาถึงจุดที่เราต้องมานั่งคุยกันว่าเลี้ยงลูกยังไงให้เก่งดีมีความสุขเนี่ย มันใช้เวลาและประสบการณ์ที่ผ่านมานานเนิ่นนะ แล้วมันก็เจอปัญหาบางอย่าง คุณแม่คุณพ่อต้องอดนอน เหน็ดเหนื่อย หาเงิน หาสตังค์จ่ายโน่นจ่ายนี่ คุณพ่อคุณแม่ต้องลงแรง ลงทั้งแรงกายแรงใจไปมากนะคะ เป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่ไม่มีความคาดหวังบางอย่าง เพิ่มขึ้นมาจากสิ่งที่เราลงทุนทำไป ยิ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่มีต้นทุนทางสังคมที่สูง ก็จะนำมาซึ่งความคาดหวังที่มันเยอะขึ้นด้วยเช่นกัน ทีนี้พอมันมีความคาดหวังมากๆเนี่ย ถ้าหากมีอะไรบางอย่างที่ลูกไม่เป็นอย่างที่เราหวัง มันนำมาซึ่งความผิดหวังที่หากเราไม่รู้ตัว ลูกเขาก็มีชีวิตของเขา แต่ความผิดหวังมันเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องจัดการ ถ้าเราไม่ได้ตระหนักว่านี่คือสิ่งที่เราต้องจัดการ แล้วเอามันไปผูกกับความเป็นลูก ลูกจะผิดทันทีเลยค่ะ ที่ลูกไม่ทำให้มันเป็นไปตามที่เราหวัง
อืม คาดหวัง
เพราะฉะนั้นในคุณพ่อคุณแม่ที่ empathy เป็น ขั้นแรกที่คุณจะจัดการคือ empathy ตัวเองก่อนค่ะ คือเข้าใจความรู้สึกของตัวเองก่อนว่าเรากำลังผิดหวัง จากสิ่งที่ลูกทำ แต่มันไม่ได้แปลว่าลูกผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากคุณพ่อคุณแม่มี empathy ไม่ใช่แค่ต่อลูก แต่เริ่มจากการเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง
รู้สึกตัวเอง
จัดการความรู้สึกของตัวเองได้ดี ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่จะจัดการลูกได้ดีที่สุด